สวัสดีค่ะ วันนี้อัปเดตให้ฟังหลังจากที่พี่นินนะคะ ได้สัมภาษณ์ลูกค้า เคสวีซ่านักเรียนที่ไปเรียนต่อที่นิวซีแลนด์นะคะ พี่ก็ให้พนักงานของพี่ไปดูแลไปส่ง แล้วก็ที่สนามบินนะคะ ไปให้ความรู้ในการ ผ่านตมต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็ได้มีการสัมภาษณ์นะคะ ได้มีการสัมภาษณ์กันนั้นนะคะ ก็เดินทางไปถึงนิวซีแลนด์ทั้งทั้งสองคนเรียบร้อย แต่ว่าปัญหาก็มีเยอะนะ วันนี้จะมาแชร์ให้ฟังเล่าให้ฟังนะคะ คือคนที่ถือวีซ่านักเรียนโดยตรงเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องการผ่านด่านตมนะคะ เพราะว่าเอกสารจะชัดเจน แต่ว่าน้องอีกคนเนี่ยที่ยื่นไปด้วยวีซ่าท่องเที่ยวแต่เหตุผลคือไปเรียนหนึ่งเดือนเนี่ยนะคะ คนนี้ก็จะทุลักทุเลหน่อย เพราะว่าก็จะโดนตมกักทุกที่เลยตั้งแต่ผ่านด่านมาเลเซีย เพราะว่าเขาต่อเครื่องนะคะไปต่อเครื่องที่มาเลเซียด้วย ไปต่อที่ ซิดนีย์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วค่อยไป นิวซีแลนด์ คือเขาก็จะเจอตมกักทุกที่ทั้งสามที่ จะเล่าให้ฟังว่าเคสถือวีซ่าท่องเที่ยวเหตุผลไปไปเรียนเนี้ย ทำไมถึงโดนตมกักตัวนะ เหตุผลก็คือตอนที่เขายื่นพาสปอร์ตนะคะ เขาไม่ยื่นวีซ่าประกบคู่ไปนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญคือน้องอ่ะปริ้นเอกสารทุกอย่างเกี่ยวกับการเรียนไป แต่น้องไม่ปริ้นวีซ่าไป ด้วยความที่ว่าได้วีซ่าแล้วก็ตื่นเต้น พี่นินก็บอกว่าให้เตรียมเอกสารโน่นนั่นนี่หนึ่งสองสามสี่เตรียมหมดทุกอย่าง แต่ลืมเตรียมวีซ่าเพราะมันเป็นอิเล็กทรอนิกส์วีซ่าจะเก็บในโทรศัพท์ก็ได้จะปริ้นก็ได้ แต่พี่นินจะบอกลูกค้าว่าให้ปริ้นออกมาเพื่อที่ จะได้ง่ายเวลาเอาให้เขาเขาก็ดูได้เลยอะไรเงี้ยไม่ต้องมาเปิดดูในโทรศัพท์หรืออะไรนะคะ ทีเนี้ยพี่ก็พอเขาโดนตมเรียกก็ไม่เอา ตัววีซ่าให้ให้แต่พาสปอร์ต ตอนตอนที่มาเลเซียก็มีคนที่ถือวีซ่านักเรียนอ่ะช่วยไปอธิบายช่วยเคลียร์ให้ แต่ก็จะมีเขาจะมีตมของของ นิวซีแลนด์มาดักอยู่ที่มาเลเซียด้วยนะคะ แล้วก็จะมีอยู่ที่ ออสเตรเลียด้วย เพราะว่าเขาไปผ่านด่านที่โน่นเขาก็จะโชว์บัตรโชว์ตัวเลยว่าเขามาจากนิวซีแลนด์เขาก็จะตรวจเอกสารเนี่ยค่ะ ก็จะเจอด่านหลายด่านแต่ ทั้งๆที่น้องก็เตรียมซ้อมในการผ่านด่านตมไปแล้ว แต่พอเจอแล้วความตกใจตื่นกลัว ก็ลืมไปหมด แล้วก็ที่สำคัญเลยคือไม่ยื่นวีซ่าให้เขาเอกสารต่างๆที่เตรียมไปไม่ยื่นให้เขารอเขาถาม มันก็เลยเกิดเหตุเหมือนกับว่าเขาก็คงมองว่าเออจะมาทำอะไรจะมาแอบทำงานไหมหรือจะอะไรเงี้ยคือไม่ชัดเจน ตัวเขาแสดงตัวตนไม่ชัดเจนตั้งแต่แรกนะคะ แต่เหตุการณ์ก็ผ่านไปด้วยดีนะคะ เพราะว่าเขาลืมวีซ่าตอนนั้นมันก็กลางคืนแหละ แต่ว่าพี่นินก็ต้องส่งต้องส่งแบบอิเล็กทรอนิกส์วีซ่าไปให้เขาจำได้ว่าตอนนั้นสองทุ่มกว่า พอพี่เอ่ยถึงวีซ่าว่าเออได้วีซ่าแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยแบบ อ่าปริ้นวีซ่าไปแล้วหรือยังเขาก็อ๋อตัวไหนคือวีซ่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็เลยอ้าวตายแล้วอะไรเงี้ยเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วที่ปริ้นออกมาคืออะไรคือเขาเขาคิดว่าเขาปริ้นหมดพี่นินก็ว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ส่งไปให้ก็ก็ อ่า scan ไปให้เลยจะได้โชว์เป็นรูปภาพเพราะว่าถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตมันจะจะได้โชว์ได้เวลาเป็นภาพก็เปิดภาพขึ้นมาโชว์เขาได้เลยนั่นแหละก็แก้ปัญหาให้หมดแต่สุดท้ายก็ยื่นแค่พาสปอร์ตแล้วก็ไม่โชว์วีซ่าเข้าตมอยู่ดีนะก็ก็เลยมีปัญหากักตัวทีนี้เรื่องของเอกสารการเรียนจากจากที่โรงเรียนเหมือนกัน รู้สึกว่าจะ ก็ก็ก็พกไปเหมือนกันนะแต่ว่าเขาก็สัมภาษณ์เยอะมากเลยเขาไม่ปล่อยง่ายๆจนเราเองก็ติดต่อไปไปทางสถาบันอีกรอบว่าเออตอนนี้ ลูกค้าบินไปถึงที่นี่ที่นี่แล้วอะไรเงี้ยให้ให้ confirm คนของเราด้วยในการเข้าประเทศอะไรเงี้ยก็ก็แจ้งเขาให้ส่งเอกสาร confirm ด้วยอะไรเงี้ยเพราะจริงๆเอกสารก็ได้มาหมดแหละแต่ อย่างอย่างที่บอกก็คือการเตรียมตัวน้องคือวีซ่าออกแล้วก็บินกระทันหันอะไรเงี้ยค่ะมันกระชั้นชิดการเตรียมตัวก็เลยฉุกละหุกแต่ที่สำคัญ ก็ก็ก็มีเวลาเตรียมตัวเยอะนะเพียงแต่ว่าปัญหาของน้องคือตื่นเต้นเฉยๆโอเคเนาะอันนี้คือเล่าให้ฟังเคสที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวแล้วแล้วเหตุผลคือไปเรียนจริงๆอ่ะเขามีสิทธิ์ส่งตัวกลับนะคะแต่ว่าก็จะดูว่า อ่าบางคนเนี่ยถ้าโดนจับใครสักคนหนึ่งส่งกลับเขาจะส่งกลับหมดเวลานั่ง ไม่ว่าจะซื้อ ตั๋วเครื่องบินชื่อติดกันเลยที่นั่งติดกันหรืออะไรเงี้ย ถึงแม้มีวีซ่าเขาก็มีสิทธิ์ส่งเรากลับนะคะไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเอกสารปลอมหรือไม่ปลอมบางครั้งที่เขามีเหตุสงสัยว่าคุณอาจจะไปแล้วแอบไปทำงานหรือ overstay หรืออะไรเขามีสิทธิ์ที่จะส่งกลับหมดนะคะมันไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นเลยนะคะแต่ทีนี้พอน้องน้องอีกคนหนึ่งที่ถือวีซ่านักเรียนก็จะไม่ค่อยมีปัญหาละค่ะเพราะว่าเอกสารก็ไปเรียนแล้วมี host host มารับโน่นนั่นนี่คือมันชัดเจนไปหมดอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีปัญหานี่มาเล่าต่อก็คือว่าน้องคนที่ถือวีซ่านักเรียนน่ะพี่จะบอกว่าดีมากๆเลยพอน้องไปถึงใช่ไหมคะ host มารับแล้วแล้วก็เข้าที่พักแล้ววันต่อมาก็ไปดูโรงเรียน ไปดูโรงเรียนเรียบร้อยอ่ารู้ว่าเดินทางไปยังไงอะไรเงี้ยเรียบร้อยอ่าวันที่สอง ก็เริ่มสมัครงานสมัครปุ๊บก็ได้เลยคือก็จะบอกว่าคนที่ถือวีซ่านักเรียนอะหางานง่ายมากๆอยู่แล้วค่ะเพราะว่า เอ่อด้วยด้วยวีซ่านักเรียนมันสามารถทำงานได้ถูกต้องตามกฎหมายไง นะคะแล้วก็นิวซีแลนด์เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ ที่ขาดแรงงานแต่ว่าเขาก็ ก็ต้อง เลือกคนนะคะถ้าคือหมายความว่าถ้าถือวีซ่าถูกต้องตามกฎหมายนี่มันจะง่าย คือตัวเราเองที่ถือวีซ่านักเรียนมันสามารถทำงานได้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย เราเลือกงานได้เลยเพราะ job มันมีให้เลือกค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็จะสบายใจแต่คนที่ถือวีซ่าท่องเที่ยวแล้วไปสมัครงาน อันนี้มันก็แล้วแต่นายจ้างนะคะ แต่ว่าวีซ่าท่องเที่ยวก็สามารถเปลี่ยนเป็นวีซ่าทำงานได้เช่นกัน แล้วก็ข่าวดีก็คือปีหน้านะรู้สึกว่ามีข่าวแว่วๆมาว่าทางนิวซีแลนด์เนี่ย จะทำการ เขาเรียกว่าอะไร เซ็นสัญญาหรือว่าการทำข้อตกลงอย่างเงี้ยค่ะที่จะนำแรงงานเข้าประเทศ คือจะต้องนำนำแรงงานต่างชาติเข้าประเทศเขาเนื่องจากเขาขาดแรงงานอย่างมาก แต่ว่ามันก็มีหลายสาขาให้เลือกนะคะ เดี๋ยวพี่นินคลิปต่อไปพี่นินจะ นำรายละเอียดของแรงงานที่ที่เขาขาดแคลนนะคะ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่าถ้าเขาทำข้อตกลงลักษณะนั้นแล้วส่วนใหญ่แล้ว มันก็ต้องยื่นผ่านบริษัทจัดหางานใช่ไหม รายจ่ายก็ก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ถ้าใครอยากไปแบบนั้นคือหนึ่งก็เตรียมความพร้อมด้านภาษาเรื่อง วุฒิการศึกษาอะไรต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเตรียมเงินให้พร้อมที่จะสมัครตรงนั้นเนาะ แต่ว่าถ้าคนทรัพย์จางเงินน้อยอะไรเงี้ยไม่ไม่อยากรอตรงนั้น พี่มองว่าวีซ่านักเรียนก็ตอบโจทย์อีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน เพราะว่าลูกค้าพี่เองก็ไปด้วยวีซ่านักเรียน พอจบคอร์สเรียนนายจ้างก็สปอนเซอร์ให้ work permit ได้ พี อาร์ ก็ก็รู้สึกว่าใครไปก็ไม่มีปัญหาเรื่องงานก็ก็ไม่มีตกงาน เพราะว่าเขาถือวีซ่าที่มันสามารถสมัครงานหางานได้มันก็ง่ายไปอีกเปราะหนึ่งเนาะแต่ทีเนี้ยค่าแรงมันจะมากจะน้อยมันขึ้นอยู่กับอาชีพนะ ทุกคนแบบไม่ใช่ว่าการทำงานต่างประเทศแล้วเงินเดือนมันจะหวือหวาได้มากได้อะไร ทุกคนไม่ใช่มันขึ้นอยู่กับ ตัวบุคคลทักษะทักษะในสายอาชีพของแต่บุคคลด้วย เรื่องของภาษาเรื่องอะไรเกี่ยวข้องไปทั้งหมดอะค่ะ ก็พี่นินมองว่าถ้าใครที่จะมองในเรื่องของการเดินสายต่างประเทศทำงานต่างประเทศอะไรพวกนี้ก็ก็ต้องศึกษาดีๆ เตรียมตัวให้พร้อมอย่าให้ใครหลอกเราได้นะคะแต่ถ้าใครสนใจที่จะยื่นวีซ่าไปประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวีซ่าท่องเที่ยววีซ่านักเรียนวีซ่าทำงานอะไรต่างๆนะคะอยากใช้บริการพี่นินก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ get visa easy dot com สามารถพิมพ์เข้าไป ดับเบิลยู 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 ดอท get visa easy dot com ได้เลยนะคะเราก็จะไปเห็นข้อมูลต่างๆ ว่าจะ contact บริษัทได้ยังไง หรืออยากเข้าไปฟังในช่อง YouTube ก็คือช่อง YouTube ของ Get Visa Easy เหมือนกันนะคะ ติดต่อไม่ยากเลย หรือจะกดที่ลิงก์โปรไฟล์ของ TikTok เข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของ TikTok ก็จะเห็นหมด ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไอ ดี อะไรต่างๆ ก็จะโชว์อยู่หน้า โปรไฟล์ของพี่นินอยู่แล้วนะคะ ก็ หวังว่าทุกคนนะคะ จะประสบผลสำเร็จ การประสบผลสำเร็จแต่ละเรื่องมันไม่ง่าย มันขึ้นอยู่การเตรียมตัวให้พร้อมของเรา ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ